ราตรีนั้น ความมืดมิดกลืนกินผืนป่าจนเกือบสมบูรณ์ ทีมสำรวจของมาร์ค ลิซ่า และเคน ก้าวลึกเข้าไปในเขตป่าต้องห้ามที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณโบราณ บรรยากาศเงียบสงัดจนน่าขนลุก หัวใจของตัวเองดูเหมือนจะเต้นรัวเกินไปซะอีก มาร์คพยายามตรวจสอบ GPS ที่จอดนิ่งสนิท ขณะที่ลิซ่า นักธรณีวิทยาผู้ไม่เชื่อเรื่องงมงาย ก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เคนพายนำทางผู้เงียบขรึมและมีเชื้อสายคนป่า ยืนนิ่งเมื่อเห็นเงามืดที่ทอดยาวจากต้นไม้สูงใหญ่ ก่อนจะพึมพำว่า ที่นี่ไม่ต้อนรับเรา พวกเขาตั้งแคมป์ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ดูเก่าแก่จนน่าประหลาด รอบๆ มีหมอกบางเบาเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ทั้งที่เมื่อครู่ท้องฟ้ายังเปิดโล่ง อุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดกลับไร้สัญญาณ คืนนั้นเอง อะไรบางอย่างเคลื่อนไหวรอบๆเต็นท์อย่างไม่ขาดสาย แม้มีการสำรวจด้วยไฟฉาย แต่ก็ไม่พบสิ่งใด สัมผัสเย็นเยกคล้ายมีใครมาจับต้องผิวกายทำให้ทุกคนต้องตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดระแวง เช้าวันรุ่งขึ้น แผนที่ที่เคยวางไว้กลับหายไป เคนเห็นสัญลักษณ์ประหลาดที่ผืนดิน เป็นรอยขีดเขียนที่ดูคล้ายภาษาโบราณสำร้าย เส้นทางที่พวกเขาเดินเข้ามาเมื่อวานกลับถูกปกคลุมด้วยพุ่มไม้และเถาวัลย์หนาทึบ เหมือนไม่เคยมีใครย่างกรายเข้าไปมาก่อน ลิซ่าเริ่มตื่นตระหนก เมื่อพยายามเดินกลับทางเดิม แต่ไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหน พวกเขาก็ยังคงวนเวียนกลับมาที่ต้นไม้ใหญ่จุดเดิมทุกครั้ง ภาพเงาตะคุ่มขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นท่ามกลางหมอกที่หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ เคนหายไปจากกลุ่มอย่างกระทันหัน ราวกับถูกความมืดกลืนกิน มาร์กและลิซ่าพยายามหลบหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่ทุกย่างก้าวกลับเหมือนถูกพัฒนาการไว้ด้วยแรงลึกลับ การกระซิบเย็นเยือกเกิดขึ้นจากทุกทิศทาง เหมือนมีวิญญาณนับพันกำลังเรียกชื่อพวกเขา มาอยู่กับเราตลอดไป เสียงนั้นย้ำชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มาร์กและลิซ่าหมดเรี่ยวแรงจนไม่อาจยืนได้อีก เบื้องหน้าของเขาคือผนังป่าทึบที่ดูราวกับไม่มีทางออกใดๆเหลืออยู่ ป่าแห่งนี้ไม่ใช่แค่ป่าธรรมดา มันคือกับดัก มันคือหลุมศพที่รอคอย และวิญญาณโบราณเหล่านั้นก็กำลังจะมาทวงคืนสิ่งที่มันต้องการ ป่าลึกแห่งนี้จะจดจำทุกย่างก้าวของพวกเขาไปชั่วนิรันดร์